บัดนี้ ฟังยินลมพะเลียงไม้ ใบบางเบื้องปีนน้ำหมอกลิ้นหยาดย้อย ลงใต้สมขีดิน ดวงจันทร์แจ่มท้องฟ้าดวงดาวเปล่งแสงใส ดวงหทัยมัวมองกะดังเหือข้าแกง เปลี่ยนคือดังไม่ยงบ่เห็นเลยสิสอกเงือน เสือกผูกคอปอผูกศอกปอกสวบเตียนหัดเองเตียงเสียเตียงได้บอนจังได้ แต่ว่าด้วยเดชกา ยอดเยียงโพธิญาณสัพพัญญูเยืองแสงกะส่องญาณไปนาม เห็นแค่หลวง กากวางอันเมืองคนมนุษย์โลกแสนเสียมัวมืดกวมตันนานสองบ่เห็น ด้วยกุศลเดชกาทุกอย่างก็เลยตัดดวงพระทัย หาดมัดก็ไม่เหมือนแจ้ง สามตัณหาได้ไขเสียคือกุญแจเปิดปองพระสิทธัตถ์ส่องเบิ่งหน้าเมียแก้วยอดเสน่ห์ กับทั้งลูกน้อยน้อยลาอ่อนกุมารโอ้ย โอ้ย โอ้ยลาหุ่นนอนกินนมอยู่น้ำมันดาเจ้า นางสนมมาเฝ้าก็นอนเสยทั้งหกหมื่นบางคนเลิกสิ้นเขินจำก้น กะพองมี บางคนควางพุ่นพี่ขาไก่ก่อการบางคนนอนสันขาบ่ห่วงยังพอดี ประตูสวนบ่อาจเมียน ประตูเฮือน บ่อาจเฮียสภาพเกิดแบบนี้เป็นนาเบื่อละอา พระสิทธัตถ์มุ่งหน้าไปหาบอนให้สันเกี่ยมมากันทากาได้ลวนเลี้ยวพลันฝ่าว ทุกอย่างเตรียมดีแล้วอาสาในหีบเลงทะยานข้ามป่าไม่ละทั้งน้ำแม่กันแสม จนว่าไป หอดคำแม่น้ำใหญ่นิรันสอนหรือนิรันสลาที่พระองค์ไม่มอง แล้วจึงจะพาขันคืนแล้วไว้ว่าตัดเกตแล้วจึงทรงนุ่งผ้าจีวรเอได้โอบตนพระจึงให้ พระโอตานจะต่อในสาร ว่าใน สันเอ่ยเจ้าจงหวนขึ้นกับ เจ้าจงหวนขึ้นกับสู่นครเมืองกวง กับทั้งกันทกามาอาสาไหนที่เคยคิดเดี๋ยวนี้จงหับห่วงว่าเฮาสร้างสืบเสียน ทรงผนวดขาดเสียนคารวาสของเฮือนเจ้าจงไปทูลสารพ่อพญาเมืองบาน กลับมาเห็นสีแก้วเพียงผ้าและลูกอ่อนเฮาพูนเจ้าอย่าได้โศกเศร้าหอมกันสันโอม ว่าอ่อนใจนั้นทนาม นายสาร ตอนนั้นพระบาทเจ้าได้ตั้งต่อบำเพ็ญตนตามแนวทางนอโพธิญาณเจ้า เด็ดเดียวเอาพระไทยโสจิตกสันแสนวิเวกสามาถาเทียงมานบ่พันปีนเปลี่ยนแปลง เพื่อสอกคนในหูแจ้งสัจจะแห่งของธรรมเพื่อว่าเอาตนหลุดวิมุตติความหลุดพ้น เออบัดนี้ย้อนละตาตอนเขาบรรยายก่อนเทศเล ฟังเอาเด้อโยมแม่ฟังเอาเด้อ โยมพอพระสิทธัตถะตรัสรู้ได้แล้วพระธรรมแจ้งส่องใส อาริยะประเสริฐได้ ยิ่งกว่ามวลมนุษย์ได้เป็นคู่ของคนและเทวดาดาว พระองค์เบาพระไทยแท้ กระแสธรรมที่กาแก่โพธิญาณเที่ยงแท้ มานหายกับภายนี้อาระหันบอกเสียตัดกิเลสบ่มีเหลือ ดนนะโอ้ย โอ้ย ศาสดาสัมมาเลิศคนนอทั้งคาย เทศนาสอนเสียในความจริงผลแห่งเหตุพุทโธโลเก โอปันโน เกิดขึ้นแล้ว ราตา นางสามหน่วยแก้ว จึงแววเหลือม แม่นสองใสนั่นละนาม สาธายุ